ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
หนุ่ม กรรชัยอาการออกหลังโดนถามจี้ปมทะเลาะผอ.ฝ่ายข่าวจนถึงขั้นโดนสั่งปลดรายการ ทำเอาบรรดาขาเผือกต่อมกระตุกกันเป็นแถวหลังเพจชื่อดังอย่างเจ๊มอย108ได้ออกมาใบ้อักษรย่อปริศนาพิธีกรชายชื่อดังถูกปลดฟ้าผ่ากลางรายการ ซึ่งเมื่อสืบทราบภายหลังพบว่าหนุ่มคนดังกล่าวนั้นคือพิธีกรชื่อดังมากฝีมืออย่างหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยว่ามีปัญหาภายในเนื่องจากทางด้านผอ.คนใหม่และหนุ่ม กรรชัยนั้นไม่ยอมก้มหัวให้กัน ล่าสุดทางด้านหนุ่ม กรรชัยได้ออกมาอ่านข่าวในรายการที่เป็นหนึ่งในพิธีกรซึ่งงานนี้ก็มีผู้อ่านข่าวดราม่าดังกล่าวด้านหนุ่ม กรรชัยนั้นก็นั่งฟังพร้อมกับอมยิ้มเล็กน้อยแล้วบอกว่าขยี้จังเลยก่อนเจ้าตัวนั้นจะตัดบทบอกว่าหมดเวลาแล้วกลับบ้านพร้อมกับสวัสดีและตัดจบรายการในทันที